นรินชญามองคนที่นอนอยู่ในตักของเธอ ใบหน้าเรียวรูปไข่ กับผิวหน้าที่ดูเนียนน่ามอง ทำให้เธอเผลอใช้มือ เขี่ยเส้นผมที่อยู่ริมหน้าผากของนัจกรออกเบาๆ มารู้ตัวอีกที เมื่อคนที่นอนอยู่ลืมตาจ้องมองเธอ เอ้า คุณไม่ได้หลับเหรอคะ นรินชญายิ้มเก้อเก้อ หลับสิ เผลอหลับไปไง แต่ก็ ฮันก็ลุกขึ้นไปทำงานได้แล้วนะคะ นรินชญาผลักให้อีกคนลุกขึ้นจากตักของเธอ แต่ไม่ได้ผล จะรีบไปไหนล่ะ ยังเมื่อยอยู่เลย แต่เดี๋ยวลูกค้าคุณก็เยอะ นี่ก็สายเกือบเที่ยงแล้วนะคะ ปลายฝนกับคุณวีไง สองคนนั้นออกจะเข้ากันดีอยู่ นรินชญาเห็นด้วยกับคำตอบของนัจกร เพราะตั้งแต่เช้าท่าทางของปัญญวีดูมีความสุขสนุกสนาน กับการพูดคุยกับปลายฝนมาก เหมือนทั้งสองคนสนิทสนมกันมาก่อน แต่ยายวีทำอะไรไม่เป็นเลยนะคุณ อย่างน้อยก็เสิร์ฟเป็นไง ฉันขี้เกียจทะเลาะกับคุณแล้ว คุณนอนพัก ฉันจะไปช่วยสองคนนั้น ไม่เป็นไรหรอกน่า เชื่อเถอะ ถ้าร้านคุณพังขึ้นมาจะทำยังไงล่ะคะ ก็ช่างปะไร อยู่ก่อนนะ นรินทร์ นัจกรพูดเสียงออดอ้อน นรินชยาเพิ่งรู้ตัวเดี๋ยวนี้เอง ว่าคนที่นอนอยู่นั้นทำตัวเหมือนเด็กเล็กๆ เธอส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ แต่ก็ยอมทำตามใจนัจกรโดยง่าย คนที่นอนอยู่หลับตาลงอีกครั้ง ซึ่งใช้เวลานาน ท่าทางนัจกรจะไม่สบายด้วยอาการแพ้กุ้งจริงๆ นรินชยาจึงค่อยๆยกศีรษะของเขาวางลงบนหมอน และจัดให้นอนในท่าสบาย เธอหาผ้าห่มบางๆห่มให้ และก็ปล่อยให้คนที่นอนอยู่นั้นได้พัก ส่วนตัวเธอเองก็ไปช่วยปลายฝนและปัญญวีที่ร้านกาแฟ ยายริน หายไปนาน ฉันกับน้องฝนยุ่งแทบแย่ มีอะไรให้ช่วยบ้างล่ะ พอดีคุณนัทแพ้กุ้ง ฉันให้นอนพักอยู่ อ๋อ พี่นัทไม่กินกุ้งนะคะ เอ้า แล้วทำไมคุณนัทไม่บอกเธอล่ะว่าไม่กินกุ้ง ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่สองคนนั้นกลับแล้วเหรอ กลับได้สักพักแล้ว ฝนว่าพี่นัทรู้ค่ะว่าแพ้กุ้ง แต่ยอมเพราะคุณน่ะเป็นคนทำและป้อนให้ อ่ะ จริงสิน้องฝน คิดเหมือนพี่เลย ปัญญวีสนับสนุน เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะ รู้จักกันแป๊บเดียว ฝนพูดจริงๆนะคะพี่ริน พี่นัทสาวๆออกจะติดเยอะแยะ ขนาดอยู่บนดอยยังเพียบเลย พี่ก็เชื่อค่ะ แต่พี่ว่าน้องฝนน่ารักกว่านะ ปัญญวียิ้มให้เขินๆ เมื่อพูดจบ เธอเป็นอะไรหรือเปล่ายายวี ไปเช็คสมองหน่อยไหม นรินชยาสะกิดเพื่อนเบาๆ ฉันพูดจริง น้องฝนน่ารักจริงๆ ปัญญวีทำท่าทีเพ้อฝัน เฮ้อ ฉันไปช่วยน้องฝนเก็บแก้วกาแฟดีกว่า รอด้วยยายริน ปัญญวีตะโกนตามหลังเพื่อนไป เวลาผ่านไปเกือบเดือน ทุกอย่างกำลังไปได้ดี นรินชยาได้เริ่มเขียนนิยายเรื่องใหม่อย่างตั้งใจ เธอคงยังลุกขึ้นมาทำอาหารเช้าให้นัจกรเหมือนทุกวัน และในตอนเย็นก็เช่นเดียวกัน ส่วนปัญญวีได้เรียนรู้การปลูกกาแฟจากปลายฝน ซึ่งเป็นคนดูแลไร่ช่วยนัจกรตั้งแต่เริ่มมีไร่กาแฟ เพราะปัญญวีเองต้องการขยายธุรกิจของเธอเพิ่มขึ้น และธุรกิจด้านนี้ก็เป็นที่สนใจของปัญญวี เธอเองก็ได้อยู่เป็นเพื่อนนรินชยาในการเขียนนิยายเรื่องใหม่อีกด้วย ยายรินคุณนัทไปไหนน่ะ ปัญญวีถามขึ้น ขณะที่นรินชยากำลังวุ่นอยู่กับการปั่นต้นฉบับนิยายเรื่องใหม่ของเธอ ทำไมเหรอ ฉันเห็นเดินไปที่สวนดอกไม้น่ะ มีผู้หญิงมาหาคุณนัทน่ะ นรินชยาเมื่อได้ฟังคำตอบของเพื่อน เธอเงยหน้าขึ้นด้วยความสงสัย คุณรมิดาเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณรมิดา คนนี้เธอสวยมาก น้องฝนบอกว่าเป็นแฟนเก่าคุณนัทน่ะ อ๋อ ก็ดีแล้วไง ดียังไง อย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนัท นรินชยานิ่งอยู่ครู่หนึ่งกับคำถามของเพื่อน เหมือนทุกอย่างฝืดคอไปหมด ที่จะพูดเอ่ยคำนั้นออกมา หญิงสาวไม่ได้พูดอะไรออกไป ปัญญวีเห็นเพื่อนสาวไม่ตอบ จึงไม่คาดคั้นอะไร ปัญญวีเดินไปตามนัจกรที่สวนดอกไม้ตามที่นรินชยาบอก คุณนัทคะ พอดีมีแขกมาหานะคะ ปัญญวีเอ่ยขึ้น นัจกรอยู่ที่สวนดอกไม้จริงๆ เขากำลังเก็บดอกกุหลาบเพื่อไปทำชากุหลาบนั่นเอง ใครเหรอคะ เขาบอกชื่อไหม ชื่อคุณตาลค่ะ นัจกรเลิกคิ้วสูงเมื่อได้ยินชื่อที่ปัญญวีบอก ตาลประภัยหรือตาลเป็นแฟนของน้องชายนัจกรคือเมฆหมอก ตอนเปิดร้านใหม่ๆ ตาลประภัยมาช่วยนัจกรอยู่พักหนึ่ง เพราะที่บ้านยังไม่รู้เรื่องของเมฆหมอกและตาลประภัยที่คบกัน ทำให้น้องชายมาฝากตาลประภัยไว้กับเขา กระทั่งตอนหลังบิดาและมารดาของเธอทราบเรื่องราวของคนทั้งคู่ ทำให้ทั้งสองสามารถเปิดเผยความรักได้ โดยไม่ต้องปิดบัง แต่ที่เขาแปลกใจทำไมตาลประภัยมาคนเดียว ขอบคุณนะคุณวี นัจกรกล่าวขอบคุณและรีบเดินกลับไปที่ร้านทันที ตาลมาได้ยังไง นัจกรเอ่ยทักคนที่นั่งอยู่ พี่นัท คิดถึงจังเลยค่ะ ไม่เจอกันนาน ตาลประภัยเดินเข้ามากอดนัจกรไว้ การกระทำของคนทั้งสองนั้นอยู่ในสายตาของนรินชยาโดยตลอด นรินชยายืนนิ่งอยู่กับภาพตรงหน้า สีหน้าของเธอดูเรียบ เหมือนแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจของเธอนั้นเจ็บปวดอย่างไม่รู้ตัว ความรู้สึกดีๆที่ก่อตัวในระยะเวลาไม่นาน ที่มีต่อนัจกรนั้น ทำให้เธอไม่แน่ใจ ก่อนหน้านี้ กระทั่งเธอได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า เธอปฏิเสธไม่ได้แล้ว ว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับเธอ แต่ทุกอย่างคงต้องหยุดเพียงแค่นั้น เพราะนัจกรมีคนที่ใช่อยู่แล้ว และคนนั้นไม่ใช่เธอ ถ้าหากเธอไม่ต้องการให้ตัวเองเจ็บปวดไปมากกว่านี้ เธอคงต้องเดินออกไปจากชีวิตของเขา เยริน เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ปัญญวีตบไหล่เพื่อนเบาๆ จะเป็นอะไรล่ะ ฉันก็ปกติดีนี่ สีหน้าที่ดูเรียบเฉยนั้น ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นกับเพื่อนสนิทอย่างปัญญวีได้ ถ้าเธอไม่โอเคเราไปหาที่อยู่ใหม่กันก็ได้นะ ฉันอยู่เป็นเพื่อนเธอได้อีกอาทิตย์ และคงต้องกลับไปจัดการงานก่อนหลังจากนี้ เธอไม่ต้องห่วงฉันหรอกน่า ฉันโอเคดี เออยายริน เดี๋ยวบ่ายนี้เราไปเที่ยวที่สวนดอกไม้กันไหม ฉันดูจากภาพสวยมากเลย ไม่ไกลจากที่นี่ด้วย ปัญญวีเปลี่ยนเรื่องคุย เอาสิ ก็ดีเหมือนกัน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลย ฮั้นฉันไปบอกคุณนัทก่อนดีกว่า ไม่ต้องหรอกยายวี อย่าไปกวนเขาเลย อีกอย่าง ดูเขาติดธุระยุ่งอยู่ คำตอบของนรินชยาทำให้ปัญญวีพยักหน้าอย่างเข้าใจ เธอเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนดี จึงไม่อยากขัดใจเพื่อนอีกต่อไป เธอไปเตรียมตัวก่อนนะ เดี๋ยวฉันตามไป ขออยู่ช่วยน้องฝนที่นี่สักแป๊บ นรินชยาเดินกลับมาที่บ้านหลังเล็กด้วยหัวใจที่นิ่งและเยือกเย็น ภาพก่อนหน้านี้ที่ตาลประไพและนัจกรสวมกอดกัน ยังคงฉายซ้ำไปซ้ำมาไม่ยอมหยุด แม้เธอจะสลัดภาพเหล่านั้นออกไป นรินชยาหยิบกล้องคู่ใจที่คอยตามเก็บความทรงจำของเธอในทุกที่ และทุกโอกาสมาคล้องคอไว้ และสะพายกระเป๋าเล็กๆเหมือนเช่นเคย พร้อมยังเพื่อนรัก ปัญญวีพูดพร้อมรอยยิ้ม เธอทั้งสองเป็นกำลังใจให้กันและกันไม่ว่าจะเจอเรื่องใดก็ตาม ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ปัญญวีและนรินชยา ผ่านเรื่องราวด้วยกันมากมาย ทั้งทุกข์และสุข แน่นอน พร้อมเสมอ นรินชยาก็ตอบด้วยรอยยิ้มเช่นกัน ถึงแม้แววตาที่เศร้านั้นจะซ่อนความรู้สึกไม่ได้ก็ตาม คนทั้งคู่ขับรถออกมาโดยไม่ได้บอกกล่าวกับนัจกรเลยสักคำ ทั้งที่นัจกรได้สั่งว่าหากต้องการไปไหนขอให้บอกเขาก่อน เพราะเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของนรินชยากับปัญญวี แม้แต่ในไร่ของเขา เขาก็ห้ามไม่ให้คนทั้งสองไปไกลจากสายตาของเขา บางครั้งอาจจะมีสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ แต่ดีที่ปัญญวีได้บอกปลายฝนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว และเธอคิดว่าหากนัจกรถามปลายฝน ปลายฝนคงจะบอกเขา ปัญญวีขับรถไปตามเส้นทางในแผนที่ ไม่นานนักก็ถึงสวนดอกไม้ที่เธอบอก สีสันของดอกไม้นานาหลากหลายสี ที่ทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ทำให้คนทั้งสองตื่นเต้นอยู่ไม่น้อย สวยใช่ไหมเยริน ฉันบอกแล้ว เธอจะไม่ผิดหวัง ปัญญวีพูดด้วยความภูมิใจ สวยมาก อากาศก็กำลังดีเลย เราไปถ่ายรูปกันไหม คนทั้งสองวิ่งออกไปเหมือนเด็กที่กำลังตื่นเต้น กับของเล่นใหม่ ค่าชมเท่าไหร่คะ ปัญญวีถามคนที่ยืนเก็บค่าเข้าชมด้านหน้าสวน อืม คนละสามสิบบาทค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ สองคนนะคะ ปัญญวีส่งเงินให้หญิงสูงวัย ปัญญวีรีบดึงมือนรินชยาไปด้านในทันที ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ กลิ่นหอมตลบอบอวน ทำให้หญิงสาวทั้งสองลืมเรื่องราวภายนอกไปหมดสิ้น ปัญญวีเห็นรอยยิ้มของนรินชยา เธอเองก็ดีใจ เพราะเธอไม่อยากให้เพื่อนทุกข์ใจ หากพูดไปเธอก็มีส่วนผิดที่คอยสนับสนุนนัจกร เธอคิดว่านัจกรนั้นไม่มีใคร และดูเหมือนเป็นคนดีน่าคบหา เธออยากให้เพื่อนได้เจอคนที่ดี เธอไปทางโน้นก่อนเลยยายริน ฉันเหนื่อยละ เดี๋ยวฉันตามไปนะ ปัญญวีบอกเพื่อนและนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ที่จัดวางไว้ งั้นเดี๋ยวเธอรีบตามมานะ ฉันอยากไปถ่ายรูปตรงสวนดอกดาวกระจายตรงนั้น สีสวยดี แสงกำลังสวยเลย ไปเถอะ ฉันหมดพลังละ ถ้าได้ของอร่อยๆ คงจะมีแรง ปัญญวีพูด ด้วยตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกหิวขึ้นมา นรินชยาลัดเลาะไปตามทางเดินตรงไปที่สวนดาวกระจายอย่างตั้งใจ แสงแดดที่ส่องมานั้นไม่ร้อนมากนัก เพราะอากาศที่นี่ถึงแม้จะมีแสงแดดอยู่บ้าง แต่ลมพัดอากาศเย็นสบาย เธอเดินถ่ายภาพไปเรื่อยๆ ด้วยความเพลิดเพลิน จึงลืมไปว่าเดินออกมาไกล มารู้ตัวอีกทีเมื่อเกือบสะดุดกับใครบางคน โอ้ขอโทษครับ ที่ทำให้ตกใจ ชายแปลกหน้าเอื้อมมือจะจับแขนเธอ เพื่อช่วยจับไม่ให้เธอล้ม แต่เธอพยุงตัวได้จึงถอยออกมา ไม่เป็นไรค่ะ ฮัน เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ นรินชยาหันไปมองด้านหลังที่เดินออกมา จึงรู้ตัวว่าเดินมาไกล เธอจึงหันตัวจะเดินกลับไป แต่ชายแปลกหน้านั้นกลับมาขวางหน้าเธอซะก่อน จะรีบไปไหนครับ ไหนๆเจอกันแล้วอยู่คุยกันก่อนสิครับ ผมช่วยถ่ายภาพให้ได้นะ ผมเห็นคุณถ่ายภาพอยู่นานละ แต่ไม่มีภาพตัวเองเลย ไม่เป็นไรค่ะ พอดีเพื่อนฉันคงรอแล้ว เอาน่าคุยกันง่ายๆ ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาหา นรินชยาถอยหลังออกมาอย่างรวดเร็ว แต่ชนกับใครคนหนึ่งด้านหลังอย่างจัง เขาพยุงเธอไว้ ก่อนพูดออกมาด้วยเสียงที่คุ้นเคย ทำไมไม่ระวังล่ะคุณ นัจกรพูดขึ้น ก่อนจะดึงนรินชยามาโอบไว้ คุณมาได้ยังไง นัจกรไม่ได้ตอบแต่หันกลับไปพูดกับชายตรงหน้า นายมีอะไรหรือเปล่า นัจกรถามด้วยน้ำเสียงเรียบ แต่ดวงตาสีเข้มของเขานั้นดูมีพลังอยู่ไม่น้อย ทำให้ผู้ฟังนั้นดูท่าทางเกรงใจและตกใจ คุณนัท ชายหนุ่มเอ่ยชื่อนัจกร นัจกรขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อชายตรงหน้าเอ่ยชื่อเขา คุณนัทจำผมได้ไหมครับ นัจกรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ไม่ทันตอบออกไป ชายคนดังกล่าวก็พูดต่อ ผมคือคนที่คุณนัทช่วยไงครับ ตอนนี้ชีวิตผมกับคนในหมู่บ้านดีขึ้นมากเลยครับ นัจกรพยักหน้ารับรู้ เขาเพิ่งจำได้ว่าชายคนดังกล่าวคือคนในหมู่บ้านใกล้ไร่ของเขา ที่เขาไปสอนการปลูกกาแฟและพืชเมืองหนาวหลายชนิดให้ ซึ่งได้ผลผลิตที่ดี และช่วยหาตลาดให้เพื่อส่งขาย นอกจากชายคนดังกล่าวแล้ว ยังมีอีกหลายคนที่ทำให้คนในหมู่บ้านมักตอบแทนเขา โดยการพาผลไม้หรือผักต่างๆมาฝากที่ร้านเสมอ เป็นอย่างไรบ้าง ทุกอย่างดีขึ้นไหม ดีขึ้นมากเลยครับ ทุกคนอยู่ดีกินดี ไม่ต้องพึ่งนายทุน ถ้าคุณนัทมีอะไรให้พวกเราในหมู่บ้านช่วยก็บอกได้นะครับ ชายหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้ม งั้นฉันขอตัวก่อนละกันนะ เดี๋ยวก่อนครับ คือผมต้องขอโทษคุณผู้หญิงด้วยนะครับ เมื่อเรื่องเมื่อกี้นะครับ ชายหนุ่มพูดด้วยสีหน้าสำนึกผิด ไม่เป็นไร แต่คนนี้ผู้หญิงของฉัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันคงไม่ปล่อยคนนั้นไว้แน่ อืม แต่วันนั้นเคยมีคนมาถามหาแฟนคุณนัทด้วยนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ชายหนุ่มบอกนัจกร ไม่ใช่แฟนค่ะ นรินชยาพยายามสลัดตัวเองออกจากการเกาะกุมของนัจกร แต่ไม่ได้ผล ใช่สิคุณ ทำไมจะไม่ใช่ พอดีเธองอนฉันน่ะ เลยหนีมาสวนดอกไม้ ไม่ได้บอก ว่าแต่เขามีลักษณะยังไงเหรอ คนที่นายว่า เป็นผู้หญิงครับ แต่ท่าทางเหมือนผู้ชาย ตัดผมสั้น หน้าตาดีดูมีฐานะ นรินชยารู้ทันทีว่าใคร คงจะเป็นเขมสรที่มาตามหาเธอเมื่อหลายวันก่อน ถ้ามีอะไรนายบอกฉันนะ รบกวนมาบอกที่ร้านได้เลย ผมยินดีครับ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ แต่ทางที่ดีวันหลังอย่าหนีมาเที่ยวโดยไม่บอกนะครับ บางครั้งมันอันตราย นัจกรส่งยิ้มให้ชายหนุ่ม และดึงมือนรินชยาให้ตามเขามา ปล่อยสิคุณ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อย นัจกรไม่พูดเปล่า แต่ดึงนรินชยามากอดไว้ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณมีแฟนแล้ว แฟนที่ไหน ใครบอกคุณ พูดแบบนี้หึงใช่ไหม นรินชยาทำสีหน้าไม่ถูก เมื่อได้ยินอีกฝ่ายถาม นัจกรเองก็ดูเหมือนจะกอดเธอแน่นขึ้น ก็เห็นอยู่ เห็นที่ไหน เห็นแล้วตีความไปเองละสิ ใครบอกฉันตีความไปเอง น้องฝน ก็บอกว่านั่นแฟนคุณ ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าหึง ดีนะเจ้าฝน เดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือน ปล่อยฉัน ถ้าไม่ยอมปล่อยฉันจะกัดให้เลือดไหลเลย กัดสิ ถ้ากัดก็จูบนะ นรินชยาได้ฟังสีหน้าเธอตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนลูกตำลึงสุก นิสัยไม่ดี ปล่อยฉันเลย จะปล่อยไม่ปล่อย ก็กัดสิ นัจกรพูดท้าทาย นรินชยาเองก็ไม่กล้าที่จะรับคำท้าของเขา เธอกลัวว่าหากเธอทำจริงๆ นัจกรก็จะทำตามที่พูดด้วยเช่นกัน หยุดดิ้นได้แล้ว แล้วก็ฟังก่อน หันมานี่เลย นัจกรจับคางหญิงสาวที่เบือนไปทางอื่นให้หันมาหาเขา ก่อนจะพูดต่อ คนนั้นน่ะตาลประไพ แฟนเมฆหมอกน้องชายฉัน เขาเดินทางมาพร้อมกัน แต่เมฆหมอกแวะทำธุระ เลยให้ตาลเขาแวะมาก่อน บังเอิญคุณออกมาที่นี่ซะก่อนเลยไม่ทันแนะนำให้รู้จักกัน ไม่เห็นต้องบอกฉันเลย ต้องบอกสิ ไม่งั้นคุณก็เข้าใจผิด อืม ตกลงว่าหึงหรือเปล่า บ้าสิ ฉันไม่ได้หึงคุณ แค่ แค่ยายปันชวนมาเที่ยวแค่นั้น ไม่ได้หนีใครสักหน่อย ว้า อุตส่าห์สำคัญตัวเองแบบนี้ ก็เสียใจแย่สิ นัจกรโอดครวญ แต่สายตานั้นหวาน จ้องใบหน้าของนรินชยาไม่วางตา เหมือนทุกอย่าง รอบข้างมีเพียงเขากับเธอ นัจกรโน้มตัวจูบที่หน้าผากของนรินชยาเบาๆ เป็นแฟนกันไหม ถึงแม้เราจะรู้จักกันไม่นาน แต่เธอก็คือคนที่ใช่สำหรับฉันนะ